สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ที่พัทยานะคะ วันนี้นะคะ น้องปัดอยู่ที่ใจกลางเมืองพัทยาบริเวณถนนพัทยาสาย 3 นะคะ ซึ่งน้องปัดเนี่ยมาเรียกว่ามานำเสนออะไรดีๆ ให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้น้องปัดอยู่ที่ The Gulf พัทยานะคะ The Gulf พัทยาใช่คุณผู้ชมชื่อนี้ต้องจำไว้ เพราะว่านอกจากเขาจะมีในส่วนของร้านอาหารแล้วนะคะเขาก็ยังมีในส่วนของนี่ด้วยคุณผู้ชมคะเป็นนวด massage และยิ่งเข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองเราในปัจจุบันใช่ไหมยิ่งลดราคายิ่งสุดคุ้มขนาดไหนอะคุณผู้ชมดูนี่เลย แล้วเรื่องจริงด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องปัดจะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของเขาไปถามเกี่ยวกับห้องเขามีกี่ห้องรองรับได้ยังไงมีมาตรการเรียกว่าการรักษาความสะอาดหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงโปรโมชั่นก่อนเพราะน้องปัดอยากจะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เศรษฐกิจอย่างนี้เราก็ต้อง save เงินใช่ไหมอ่ะ1ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะ150 บาท หรือว่าถ้ามาเรียกว่ามา 5 ท่านเนี่ยก็ฟรีไปเลย 1 ท่านก็ 5 ท่านหารกันในราคา 4 ท่านเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะเมื่อยแล้วแต่ก่อนที่จะไปนวดน้องปัดก็ขออนุญาตไปพูดคุยกับพี่อลิสเจ้าของของ The Gulf พัทยากันก่อนเลยค่ะไปพร้อมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะน้องปัดก็อยู่กับพี่อลิสเป็นเจ้าของเดอะกลัฟพัทยานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เพราะว่าได้มีโอกาสมาเรียกว่าสถานที่ค่อนข้างจะเรียกว่าใหญ่มากในพัทยาใหญ่ที่สุดเลยดีกว่าในพัทยาตอนนี้สำหรับการนวดแผนโบราณที่รองรับได้มากกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ โหขอบคุณมากค่ะ
300 ท่านอย่างนั้นเนาะอยากจะให้พูดถึงสถานที่ของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ว่าเรามีในส่วนของตรงไหนตรงไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ที่ร้านนะคะก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นนวดไทยอะเนาะก็คือ ประเทศไทยอะเราก็เน้นนวดผ่อนคลายคลายเส้นกันไป
อ่า เราก็โชว์เอกลักษณ์ไปเลยอย่างนี้
ใช่เราก็เลย ตอนเนี้ยเราก็เลยจะมีนวดไทย
ค่ะ
นวดฝ่าเท้า
นวดประคบนวดปะไอที่ดังๆของเราเลยเนาะแล้ว
นวดประคบถูกต้องดังๆเลยใช่ก็คือสามตัวเนี้ยตัวหลักของเราเลย
ค่ะและใน
ค่ะ
การนวดของเราเนี่ยเรามีกี่ step คะอย่างเช่นสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอาจจะนวดสัก30นาที60 นาทีอะไรอย่างนี้หรือว่าแล้วแต่เลย
อือฮึ อืม ค่ะ อ๋อ ก็ตอนนี้จริงๆเรามีเพิ่งจัดโปรใหม่
ค่ะ
ก็คือนวดคอบ่าไหล่เน้นเลยเพราะว่าออฟฟิศซินโดรมเยอะมากตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็เลยเน้นคอบ่าไหล่
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงสำหรับคนที่โอเคพักเที่ยงเนาะกินข้าวเสร็จโอ้มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงขอมานวดผ่อนคลายหน่อยอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อย่างนั้นคุณผู้ชมคะต้องบอกสถานที่ตั้งก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองพัทยาสำหรับคนที่
<laughs> ค่ะ
อาจจะทำงานออฟฟิศแถวนี้หรืออย่างไรก็ตามมีเวลาพักเที่ยงมาเนี่ยสามารถแวะมา30นาทีกินข้าว30 นาที
ค่ะ มาได้เลย สบาย
อย่างนั้นเนาะและสถานที่ตั้งของเราหน่อยค่ะบอกหน่อยว่าเราอยู่ตรงไหน
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ ก็ร้านของเรานะคะอยู่พัทยาเหนือสาย 3
ค่ะ อ่า
ถ้า มาทางเส้นพัทยาเหนือเนี่ยเราตรงมาตรงแยกปริญญานะคะเลี้ยวซ้าย
อืม ค่ะ
ก็ลงมาประมาณสัก กิโลนึงไม่ถึงเนาะ500 เมตรไม่น่าไกล
แต่จริงๆน้องปัดมองง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม่คะมาทางสาย3มันมีเส้นเดียวนั่นแหละเส้นสาย 3 ลงมามองซ้ายมือคุณผู้ช่มจะเห็นที่จอดรถสะดวกสบายและอย่างที่
ใช มันเส้นเดียวแหละลงมายาว ใช ใช่
น้องปัดบอกตอนแรกว่าสถานที่นี้ใหญ่ที่สุดในพัทยารู้สึกว่าใหญ่ที่สุดในพัทยาเพราะว่าเขารองรับได้มากกว่า300ท่านเพราะแต่ละห้องเนี่ยเรามี
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ใช่
step ยังไงบ้างคะในห้องของเราส่วนของห้อง
ใช่ ก็ มีตั้งแต่3ท่าน ก็คือมาครอบครัวเนาะพ่อแม่ลูกหรือเพื่อนสาว
อ่ะ ค่ะ อ่า
เพื่อนกัน3คน5คน6คน
ค่ะ
12คน 24คนเรารับได้หมด
อ่ะ ก็คือ
เยอะมาก
มากันเยอะๆก็มาได้รอง่รับเพราะว่าแต่ละห้องของเราเนี่ยอย่างห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของ6 ท่าน
ใช ค่ะ ค่ะ 6 เตียงใช่
6ท่านนะคะหรือว่าถ้ามาเป็นคู่รักล่ะคะอย่างนี้
ค่ะ มาเป็นคู่เราจัดให้เลย3เตียงแล้วกัน
อ๋อมาเป็นคู่
<laughs> จะได้วางของวางอะไรได
อย่างนั้นด้ว้ยในส่วนของมาเป็นคู่ก็จะมีอย่างนี้เราสามารถเลือกห้องได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ได้เลือกได้ ค่ะ
ก็คือเรียกว่ามีตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าที่มาเนี่ยเรียกว่าหลากหลายจริงๆเนาะใน่เรื่องของในส่วนของราคาเราสตาร์ทกันที่เท่าไหร่คะตอนนี้
ค่ะ ใช ก็จริงๆปกติเรานวดไทย1ชั่วโมง250แต่ตอนนี้จัดโปร
นะ ค่ะ อืม <laughs> อ่ะ
<laughs> 1 ชั่วโมง 150 บาท
ค่ะ คุณผู้ชมถูกมากเลยค่ะ 150 บาท
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือ 150 บาทแล้วก็
ก็นวดทั้งตัวเลย
ตรง step ไปเลย
step เลยใช่
ก็คือจะมีคุณผู้ชมก็เป็นนวดพื้นฐานเนาะเป็นในส่วนของนวดตัว 150 บาทช่วงนี้
นวดพื้นฐานนวดตัว นวด ขานวดตัวนวดไหล่นวดหัว
อ่ะเราเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะช่วงนี้
ค่ะ ตั้งแต่ 10:30ค่ะ
ค่ะถึง
ก็ยาวเลยค่ะยัน5 ทุ่ม
อุ้ยคุณผู้ชมอ่ะเอาง่ายๆนะต้องน้องปัดต้องบอกก่อนว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีในส่วนของนวดมีในส่วนของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารเยอะมีในส่วนของสปาก็มีในส่วนของซาวน่าอบสปาในถนนเส้นนี้ก็มีคุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนเลยว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าครบวงจรเราสามารถคุณผู้ชมที่ทำงานตอนเช้าเนี่ยแล้วในส่วนของตอนเย็นรู้สึกเมื่อยตัวอ๋อ่
ใช่ เมื่อยใช
มาได้เส้นนี้และช่วงนี้นะเรามีโปรโมชั่นหนักมากและในอนาคตเนี่ยทราบมาว่าในเรียกว่าอาจจะมีการเปิดเป็นในส่วนของห้องอาหารด้วยอยากจะให้พี่อลิสพูดถึงตรงนี้หน่อยค่ะ
มาได้เลยตามสบาย <laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จริงๆ ตอนนี้กำลัง on process เนาะก็กำลังจะเปิดร้านส้มตำนะคะ
อ่า
ถ้ายังไงเชิญแวะเวียนมาได้ ก็อาจจะทานส้มตำเสร็จพักแป๊บหนึ่งนวดหรือจะนวดเสร็จลงไปกินส้มตำก็สบาย
อืม อ๋อเอาง่ายๆคือเราต้องการให้สถานที่ของเรามองว่าเป็นที่ผ่อนคลายที่ครบวงจรไม่ว่าจะมาได้ทั้งครอบครัวครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ก็คือมาได้หมดเนาะสำหรับน้องๆหนูๆก็
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ ได้หมด ค่ะ มีร้านขนมด้วย
มี อ๋อคุณผู้ชมน่ารักมากเลยอ่ะอย่างนี้คุณ
เดี๋ยวกำลังจะมีร้านขนม <laughs> ค่ะ
พี่อลิคะอยากจะให้พูดถึงในเรื่องของความสะอาดนิดนึงช่วงนี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสะอาดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคุณหมอหรือว่าตัวสำหรับลูกค้าที่มาเรามีมาตรการตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆที่ร้านเราเนี่ยคือเราเช็ดทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วตลอดทุกครั้งที่ลูกค้านวดเสร็จ
อ่า ค่ะ
เราจะล้างทำความสะอาดเรา concern มากเรื่องความสะอาดเพราะว่าคนเราเยอะเนาะเราก็เล่ยต้องจัดการทำความสะอาดทุกครั้งที่ลูกค้าเรากลับหรือก่อนลูกค้ามา
อืม ใช ค่ะ อ่ะ
เราจะล้างทำความสะอาดทุกอย่างฆ่าเชื้อทุกอย่างเรามีแอลกอฮอล์วางไว้ให้ทุกห้อง
อ่ะคุณผู้ชมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าในส่วนของที่เดอะกับพัทยาเรามีหลายห้องดังนั้นคุณผู้ชมสำหรับห้องสำหรับเซตนี้เขาออกไปจะต้องมีการทำความสะอาดก่อนและระหว่างนั้นเราก็สำรองให้ไปที่ห้องอื่น
ค่ะ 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 ถูกต้อง ใช่
ต่อไปคือเอาง่ายๆในเรื่องของความสะอาดเนี่ย100%เลยเราต้องพูดอย่างนั้นเนาะว่า 100% แล้วเรามีการดูแลในส่วนของคนที่
ค่ะถูกต้องใช่ค่ะ นวดใช่ไหมคะ
คนที่หมอนวดยังไงเอ่ย
ก็หมอนวดเนี่ยเราทุกคนเนี่ยจะต้องใส่ผ้าปิดปากทุกครั้งก่อนนวดแล้วก็หลังนวดจริงๆเราให้ใส่อยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่เรานวดเนี่ยด้วยความที่บางทีต้องมีการถามนู่นนั่นนี่เนาะเราจะบอกเลยคือเราไม่ให้คุย
ค่ะ อ่า อ่า อ๋อ
นวดอย่างเดียว นวดอย่างเดียวคือไม่ให้มีการแบบคุยกันหรือมีอะไร
คือ
attract กัน
ค่ะ
คือใส่หน้ากากปิดปากตลอด
อ่ะก็คือจะไม่ได้มีการบทสนทนาที่เยอะขึ้นเนาะอ่ะอย่างนั้นแล้วก็ในการล้างมือหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ ไม่มีแน่นอนใช่ ค่ะ ล้างมือ จริงๆเนี่ยทุกครั้งเวลาเรานวดเนี่ยเราจะต้องหมอนวดเนี่ยเวลาเรานวดขาเสร็จเราจะต้องออกไปล้างมือ
ค่ะ อ่ะเพื่อมานวดหัวต่ออันนี้ตาม
ใช่ไหมคะนวดหัวถูกต้อง
step นวดบ่อยนะอ่ะค่ะ
<laughs> แน่นอนใช่ก็คือเราจะให้ล้างมือแล้วก็มีเจลล้างมือทับอีกทีหนึ่งก่อนมานวด
ค่ะ อ่ะ แล้วคุณผู้ชมคะแล้วน้องปัดแอบสังเกตเห็นว่าที่เดอะกลัฟพัทยาเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือ่ในจุดต่างๆให้สำหรับลูกค้าที่มาด้วยอ่ะส่งท้ายนี้อยากให้พี่อลิสเชิญชวนละกันค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการนวดหรือผู้ที่รู้สึกว่าเอ๊ะต้องหาของขวัญให้ชีวิตแต่ละวันของตัวเองบ้างรู้สึกทำงานเหนื่อยเหลือเกินอย่างนี้เนาะอ่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ก็ช่วงนี้นะคะเราจัดโปรอยู่นะคะก็คือ1ชั่วโมง150บาทครึ่งชั่วโมงคอบ่าไหลเราคิด100บาท
ค่ะ
นะคะถ้ามา5ท่านเราฟรี1ท่าน
โอ้โหคุณผู้ชมโปรโมชั่นดีดีมาได้ทั้งครอบครัวควรมาที่นี่นะ
<laughs> ลดแลกแจกแถม จัดเต็ม ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก
น้องปัดบอกก่อนว่าอาจจะใครเคยมีในใจที่อื่นแต่ลองเปิดใจแล้วมาที่นี่ดูห้องสะอาดแล้วก็กว้างมากพอนะคะกว้างมากพอสามารถรองรับได้จำนวนที่เยอะมากแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยเดอะกลัฟพัทยาเขามีชื่อเสียงมานานเนาะการันตีต้อง
ขอบคุณมาก ค่ะ
ชื่อนี้เท่านั้นเนาะเราลองมาอ่ะงั้นก็ขอขอบคุณนะคะพี่อลิสมากเลยที่มาให้แนะนำเดี๋ยวน้องปัดต้องขออนุญาตไป1ชั่วโมงอะไรนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ นวดคอบ่าไหล่
นวดคอบ่าไหล่100 บาทสักครู่นะคะแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นอย่าลืมนะคะ 150 บาทสำหรับนวด 1ชั่วโมงอย่าลืมอีกว่ามา5ท่าน
<laughs> ได้ ค่ะ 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 ฟรีหนึ่งท่าน
ก็แปลว่าเสียตังค์แค่4คนเองนะอ่ะงั้นไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องในส่วนที่น้องปัดบอกว่าเป็นในห้องของสำหรับ private นิดนึงนะคะก็จะเป็นห้อง3คนหรือเป็นห้องครอบครัวนะคะก็มีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เรียกว่าอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะเรียกว่าที่นี่นะตอบโจทย์จริงๆน้องปัดต้องบอกเลยอยากให้คุณผู้ชมนะคะที่ยังไม่เคยมาลองมาสักครั้งค่ะรับรองคุณผู้ชมจะติดใจเพราะน้องปัดมองว่าที่จอดรถสะดวกสบายสถานที่เดินทางไปมาง่ายนะคะรวมถึงความสะอาดแล้วก็ในส่วนของความสะดวกสบายเนี่ยตอบโจทย์จริงๆค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อเลยค่ะไป ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวสาระในรายการในวันนี้นะคะน้องปัดเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยต้องถูกอกถูกใจมากๆเลยนะเพราะตัวน้องปัดเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องของการนวดเหมือนกันนะคะและที่นี่นะคะเดอะกัฟพัทยาเนี่ยเขา ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยความสะอาดความกว้างขวางรวมถึงความเป็นส่วนตัวนะคะเรียกว่าตอบโจทย์ได้จริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการวันนี้ที่พัทยาก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าติดตามกันนะคะว่าน้องปัดจะนำสาระเรื่องราวดีๆอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ทำไมต้องกระซิบ <laughs>